สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและนอกสนามนะคะ เรื่องไหนที่ว่าดี เรื่องไหนที่ว่าโดน หรือว่าเรื่องไหนที่ว่าเด็ด เราไม่พลาดที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันละค่ะ และในวันนี้ Sportbar Story เรามาว่ากันต่อเลยนะคะ ถึงเรื่องของเบอร์เสื้ออาถรรพ์หลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยพูดถึงเบอร์ 9 ของเชลซีแล้วก็เบอร์ 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว วันนี้ไปดูกันละค่ะว่ามีทีมไหนอีกบ้างนะคะ ที่มีเบอร์เสื้อต้องคำสาปไม่ว่าใครลองได้มาสวมใส่เป็นต้องฟอร์มฮวบ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกันบ้างนะคะ นี่เป็นทีมยักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปน ก็เป็นอีกทีมที่ว่ากันว่ามีเบอร์เสื้อต้องคำสาปเช่นกัน และเบอร์ที่ว่าก็คือเสื้อเบอร์ 10 ค่ะ ซึ่งหมายเลขนี้ของมาดริดมักจะสวมใส่โดยนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็มักจะเป็นนักเตะระดับโลกทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหากจะนึกถึงนักเตะที่สวมเสื้อเบอร์ 10 ที่หลายคนจดจำได้กับผลงานในสนามที่สุดยอดนะคะ ก็น่าจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2000 ถึง 2005 ละค่ะ โดยผู้ที่ครองเบอร์เสื้อเบอร์นี้ก็คือหลุยส์ฟิโก้นะคะ ที่ถือเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การย้ายทีมแบบข้ามขั้ว ย้ายมาจากบาร์เซโลนา นี่เป็นคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของเรอัลมาดริดนะคะ โดยที่มาดริดเนี่ยยอมทุ่มค่าเหนื่อยถึง 62 ล้านยูโรเพื่อได้ตัวมาร่วมทีม และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เมื่อพาทีมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในปี 2002 เนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลที่เขาเนี่ยรอคอยมานานด้วยนะคะ พ่วงด้วยแชมป์ลาลีกาแล้วก็ซูเปอร์โคปาอีก 2 สมัย นอกจากนี้ก็ยังได้รับรางวัลส่วนตัวในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมยุโรป แล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่ามาครองได้ในปี 2000 และ 2001 จนกระทั่งในปี 2005 เนี่ยฟิโก้เขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานในลีกอิตาลีแล้วค่ะ ก็ทิ้งผลงานสุดประทับใจไว้กับมาดริดนะคะ ลงสนามไป 245 นัดยิงไป 56 ประตูค่ะ และคนที่มาแท็กมือรับช่วงเบอร์ 10 ต่อจากหลุยส์ฟิโก้นั่นก็คือโรบินโญในปี 2005 ถึง 2008 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้าย้ายมาที่ซานติอาโกเบนาเบลเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลก็ทำผลงานอย่างโดดเด่นที่ซานโตสนะคะทำให้เขาเนี่ยถูกตั้งความหวังจากทั้งสโมสรรวมไปถึงแฟนบอลแล้วค่ะ ด้วยสไตล์การเล่นที่น่าตื่นเต้นนะคะ พร้อมกับทักษะการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ โดยในขณะนั้นราชันชุดขาวเองก็เป็นทีมที่อุดมไปด้วยนักเตะระดับ 5 ดาวเลยนะคะ ทั้งราอูล กอนซาเลสและรูดฟานิสเตรอยซึ่งดูเหมือนว่าโรบินโญก็จะสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมทั้งทำผลงานได้อย่างลงตัวนะคะ สถิติในยิงไป 35 ประตูจากการลงสนามไป 137 นัด จะว่าไปเนี่ยก็ดูดีไม่เบาเลยนะคะสำหรับเด็กหนุ่มจากอเมริกาใต้ แต่แล้วสุดท้ายเหตุผลบางประการก็ทำให้โรบินโญที่อยู่ในยุคของฟาบิโอ คาเปโลไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนัก จนเกิดกระแสเรื่องย้ายทีมเกิดขึ้น และสุดท้ายค่ะโรบินโญก็กลับเลือกลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และหลังจากโรบินโญย้ายไปแล้วก็ทำให้เสื้อเบอร์ 10 เนี่ยถูกส่งต่อมาอย่างเวสลีย์ ชไนเดอร์นะคะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเนื้อหอมสุดๆ แต่เมื่อย้ายมาที่มาดริดชีวิตค้าแข้งที่นั่นกลับไม่สวยหรูอย่างที่คิดค่ะ เจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับนะคะว่าเขาน่ะติดแสงสีในเมืองมาดริดที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจ ยิ่งไปกว่านั้นชไนเดอร์ติดแอลกอฮอล์หนักจนชีวิตค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเนี่ยล้มเหลวค่ะ แล้วก็อยู่กับทีมได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาล ทำไป 11 ประตูจาก 66 เกม มาถึงนักเตะกองกลางอย่างลาซาน่า เดียร่าค่ะ ที่มาดริดเนี่ยคว้าตัวจากพอร์ตสมัธมาในราคา 20 ล้านปอนด์ลาสขึ้นชื่อเรื่องของความมีวินัยเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขากลับทำผลงานไม่ดีเท่าที่คิดละค่ะ ลงเล่นไป 116 นัด ยิงไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นค่ะ มาถึงอีกหนึ่งนักเตะอย่างเมซุตโอซิลพ่อมดชาวเยอรมนี ซึ่งแฟนบอลเรอัลมาดริดต่างชื่นชอบในฝีเท้าของเขานะคะ แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาเองก็ถูกวิจารณ์ในเรื่องของระเบียบวินัย และก็ฟอร์มหลุดอยู่บ่อยๆในเกมสำคัญค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยราชันชุดขาวยอมที่จะปล่อยเขาให้กับอาร์เซนอลเมื่อปี 2013 เพื่อนำเงินระดมทุนทุ่มซื้อแกเรตเบลนะคะ โดยมาดริดตัดสินใจขายโอซิลไปให้กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ก่อนปิดตลาดวันสุดท้ายพอดิบพอดีค่ะ จากนั้นในปี 2014 มาดริดคว้าตัวฮาเมส โรดริเกส มาสวมเสื้อหมายเลข 10 ในถิ่นเบนาเบลนะคะ หลังวาดลวดลายแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโคลัมเบียในฟุตบอลโลกปี 2014 จนถูกจับตามองว่าเป็นกำลังสำคัญของเรอัลมาดริด เขาเนี่ยย้ายมาจากโมนาโกด้วยค่าตัว 63 ล้านปอนด์แหละค่ะ แล้วก็มีส่วนช่วยให้มาดริดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2014 และปี 2016 พร้อมกับแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยนะคะทั้งนี้เจ้าตัวลงเล่นให้ทีมไปทั้งสิ้น 124 นัด ยิงได้ 37 ประตูจาก 4 ฤดูกาล แต่เมื่อมาถึงยุคของซีเนดีน ซีดาน ซึ่งชื่อของนักเตะโคลอมเบียเนี่ยแทบจะหายไปจากสารระบบเลยล่ะค่ะ จนสุดท้ายฮาเมสก็ย้ายไปเล่นในถิ่นกูดิสันพาร์คกับเอเวอร์ตันนะคะ มาถึงผู้ครองเสื้อเบอร์ 10 ในปัจจุบันอย่างลูก้าโมดริชค่ะ เขาย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ โดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะคะโมดริชสวมเสื้อเบอร์ 19 และเมื่อฮาเมสย้ายไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกในสัญญายืมตัว 2 ปี ทางสโมสรเองจึงเลือกจอมทัพทีมชาติโครเอเชียมาสวมเสื้อเบอร์ 10 แทน ซึ่งโมดริชเองก็ส่งสัญญาเลยนะคะว่าจะทำให้เสื้อเบอร์ 10 เนี่ยกลับมามีมนต์ขลังแล้วก็เป็นตำนานอีกครั้ง หลังจากเขาช่วยทีมคว้าแชมป์มาแล้วมากมายตลอดทั้ง 11 ฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาลีกา 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5 สมัย สโมสรโลก 5 สมัย โกปาเดเร 2 สมัย และซุปเปอร์โกปาเดเอสปัญญาอีก 4 สมัย ทั้งนี้มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียมีความฝันด้วยนะคะ อยากจะแขวนสตั๊ดที่ถิ่นซานเตียโกเบนาเบล ทำให้ล่าสุดต่อสัญญากับทีมออกไปเลยค่ะ อีกหนึ่งฤดูกาลหรือว่าไปจนถึงปี 2024 จึงต้องรอดูเลยนะคะ หากถึงเวลาที่โมดริชต้องแยกทางกับราชันชุดขาวแล้ว ใครจะเป็นรายต่อไปที่รับช่วงต่อเสื้อต้องคำสาปหมายเลข 10 ค่ะ ข้ามไปดูทางฝั่งของกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีกันบ้างนะคะ ก็มีทีมอย่าง AC มิลานที่เล่าลือกันถึงเสื้อต้องคำสาปเบอร์ 9 หากจะว่าไปเนี่ยนับตั้งแต่อินซากี้เลิกเล่นฟุตบอลกับปีศาจแดงดำเมื่อปี 2012 หลังจากนั้นปีศาจแดงดำเองนะคะ ก็มีผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าย้ายเข้ามาใส่เสื้อเบอร์ 9 มากถึง 10 คนด้วยกัน มีใครกันบ้างนะคะ มีทั้งอเล็กซานเดร ปาโต อเล็กซานโดร มาตรี มัตเตียเดสโตร เฟอร์นันโด ตอเรส ลุยส์ อาเดรียโน จาลูก้า ลาปาดูล่า อังเดรซินวา กอนซาโล อิกัวอิน คริสตอฟ เปียเทค รวมไปถึงมาริโอ มานซูคิชค่ะ แต่ปรากฏว่าเหล่าบรรดากองหน้าที่กล่าวมาเนี่ยจะต้องเจอกับอาถรรพ์คำสาปเสื้อหมายเลข 9 กันทั่วหน้านะคะ ยิงประตูไม่ถึงเลข 2 หลักเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ และมีอีกหลายๆคนนะคะที่เรียกได้ว่าเอาชื่อเสียงมาทิ้งเอาไว้ จนต้องขอย้ายทีมแบบกลางคัน เรียกว่าจะไม่ทนอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะทางด้านของกอนซาโล อิกัวอิน ซึ่งเคยมีดีกรีเป็นถึงดาวซัลโวกัลโช่ซีเรียอาในฤดูกาล 2015-2016 เมื่อตอนสมัยที่ค้าแข้งกับนาโปลี ยิงได้มากถึง 36 ประตูค่ะ แต่เมื่อย้ายมาอยู่กับทัพปีศาจแดงดำในปี 2018 ด้วยสัญญายืมตัวจากยูเวนตุส กลับยิงให้มิลานได้เพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอย้ายทีมแบบกลางคันหลังจากที่ย้ายมาเพียงแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้นหรือแม้แต่ในปี 2019 ค่ะ คริสตอฟ ปิออนแตกนะคะ นี่เป็นดาวยิงชาวโปแลนด์ ที่เมื่อแรกเริ่มเขาได้สวมเสื้อหมายเลข 19 แล้วก็ทำสถิติยิงไป 6 ประตูได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรมิลาน แต่พอเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ดูเหมือนว่าอะไรอะไรมันก็แย่ลงไปนะคะ จากการลงสนาม 20 นัด ปิออนแตกทำไปได้เพียงแค่ 5 ประตู ก่อนจะถูกขายไปให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินค่ะและรายล่าสุดเจ้าของเสื้อเบอร์ 9 ก็คือโอลิวิเย ชิรู หัวหอกจอมเก๋าทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 นะคะ เขาย้ายจากเชลซีด้วยค่าตัวเพียงแค่ 2 ล้านยูโรเท่านั้นในฤดูกาล 2021-2022 ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมมาโดยตลอดแล้วค่ะ ชิรูในวัย 36 ปีมีส่วนสำคัญช่วยพาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตและในฤดูกาล 2022-2023 หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสยิงไป 18 ประตูจากการลงสนาม 47 นัดนะคะ โดยใน UCL เนี่ยกดไป 5 ประตูค่ะ ก่อนจะได้รับการต่อสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2024 ในที่สุด ต้องมาดูกันเลยนะคะว่าต่อจากนี้ผลงานชิรูจะยังคงเส้นคงวาหรือไม่ หากว่ายังคงทำผลงานได้ดี เขาก็อาจจะเป็นนักเตะที่ปลดล็อกคำสาปเสื้อหมายเลข 9 ของ AC มิลานก็เป็นได้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของตัวเลขหรือว่าอาถรรพ์เบอร์เสื้อต้องคำสาปของทั้ง 4 ทีมใน 2 ตอนที่นำมาฝากกันนะคะ ทั้งเบอร์ 9 ของเชลซี เบอร์ 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เบอร์ 10 ของเรอัลมาดริด และเบอร์ 9 ของ AC Milan ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์จริง หรือว่าเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเท่านั้นนะคะ เพราะหากว่ามองตามหลักแล้ว องค์ประกอบรวมถึงปัจจัยที่เกิดขึ้นแต่ละช่วงเวลาของทีม เช่นอาจจะมีการเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนรูปแบบการเล่น ปัจจัยเหล่านี้ล่ะค่ะก็อาจจะมีส่วนเป็นการหล่อหลอมให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้นักเตะเนี่ยฟอร์มตกก็เป็นไปได้นะคะ เราจะต้องมาจับตาดูกันแหละค่ะว่าอาถรรพ์เบอร์เสื้อของทีมเหล่านี้จะยังคงมีอยู่หรือไม่ หรือว่าจะมีนักเตะคนใดเข้ามาสวมเสื้ออาถรรพ์เบอร์ต่างๆที่ว่ามา แล้วก็ใช้ฝีเท้ารวมถึงฟอร์มการเล่นอันทรงพลังร่ายมนต์ปลดคำสาปให้กับทีมได้สำเร็จค่ะ